ครับพี่ชาดัน พี่ชาดำกำลังตัดหญ้าที่โบสถ์ นะครับ พี่ชาดันมารับใช้พระเจ้าหลังหลังจากเลิกงานนะครับ นี่คือหัวใจผู้รับใช้จริงๆนะครับ รับใช้พระเจ้าเลิกงานแล้วยัง ร้องเพลงด้วยครับเวลานี้ สุดยอดมากนะครับ ทุ่มเทกับพระเจ้าสุดยอด พี่ชาดานั้นตรงกลางวันก็เป็นช่างแล้วครับ ส่วนตรงเย็นก็มารับใช้พระเจ้านะครับนี่คือหัวใจของผู้รับใช้ เป็นทั้งช่างยนต์และเป็นช่าง ตัดหญ้าก็เป็นนะครับ ถ้าใครต้องการที่จะ ให้ไปตัดหญ้าที่บ้าน สามารถ เรียกพี่ชาดำได้นะครับ ยินดีไปตัดให้นะครับ โอเคนะครับ มันก็บ๊ายบายนะครับ เป็นนี้ก่อนบ๊ายบาย